วันนี้พามาแวะร้านค้าครัวชุมชน ย่านแจ้งวัฒนะ นั่นคือร้านเจ๊นุชนั่นเอง ร้านนี้บอกเลยว่าเป็นร้านเก่าร้านดังที่หลายคนรู้จักกันดี เพราะร้านเจ๊นุชเป็นร้านค้าครัวชุมชนที่มีทุกๆอย่างครบจบในที่เดียว
สวัสดีค่ะ พี่นุชมนนภรนะคะ เจ้าของร้านเจ๊นุชค่ะ อยู่ซอยแจ้งวัฒนะ 41
เปิดร้านมากี่ปีแล้วครับ
7 ปีแล้วค่ะ 7 ปีกว่าๆ เจ้าหน้าที่แมคโครค่ะ ช่วงนี้ก็โอเคอยู่นะได้เรื่อยๆ เรามีโครงการคนละครึ่งอะค่ะ ก็แมคโครมีของหลากหลายให้เราเลือก ก็เยอะอยู่นะ เราอยู่ในซอยอะเนาะเขาก็ไม่ต้องออกไปตลาดข้างนอก ค่ะ ก็สินค้าเราก็จะใหม่ตลอด และการดูแลเอาใจใส่ลูกค้าบริการอะมาอันดับหนึ่งสำหรับร้านเรานะคะ กลุ่มคนงานส่วนมากจะเป็นคนงานพนักงานนะคะ ก็จะเป็นอาหารสดนี่แหละค่ะ เพราะเขาต้องกินต้องใช้กันทุกวันนะคะ
มาซื้ออะไรครับเนี่ย
มาซื้อหมูค่ะไปทำกับข้าวค่ะค่ะ
เป็นลูกค้าของพี่นุชนานหรือยังครับ มาซื้อบ่อยครับ
นานแล้วค่ะซื้อบ่อยค่ะ
ซื้อได้อะไรกลับไปครับ
จะซื้อหมูเอาไว้ผัดกะเพราค่ะ
ครัวชุมชนโดยแม็คโคร สั่งสินค้าง่ายๆ ทั้งทางแอปพลิเคชัน และทางไลน์หรือจะไปเลือกซื้อเองที่สาขาก็ได้ สินค้าสด สะอาด ตอบโจทย์ลูกค้าแน่นอน จะซื้อก็ง่าย หรือจะขายก็กำไรดีดี มีครัวชุมชน คนชุมชัวร์ๆ
ครัวชุมชนสะดวกสะอาดใกล้บ้านคุณ